ค่ะนนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้าจอยนะคะน้าจอยสุดยอดมากนะคะ เลขผีเพื่อนแฟนเพิ่นอยู่โรงงานตายนะคะ มาบอกเลข 479 นะคะ 79 มาตรงๆนะคะ เลขธูปวัดป่านะคะ 234 นะคะ เข่าทั้ง23เข่าทั้ง79นะคะ คลิปเดียวนะคะ คลิปเดียวเข่าทั้งบนทั้งล่างสุดยอดอิหลีนะคะ จะไปชมบรรยากาศนำกันนะคะน้าจอยเพิ่นจะขอให้อีกบ่นะคะ ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเลยค่ะ พี่น้องน้องแท่นเพิ่นนั่งเฝ้ากล้อง <laughs> อุ้ย FC โชคดีนำน้าจอยบ่เนาะคลิปแรกเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเบิ่งเบิ่งเลขผีบอก ผีอยู่โรงงานเด้เนาะ
แม่อันผีอันหมู่ไอ้ป๋อง
ที่ว่าเพิ่นตายตกอันหมอน้ำอ้วนน่ะเนาะ
แม่น
มาบอก479พี่น้องออก79ตรงๆ เลขธูปวัดป่าเพิ่นจุดสินแรกเนาะน้าจอยว่าเลขบ่งามดอกเลขเลี้ยงว่าซั่น2
ค่ะ
3 4ว่าซั่น
ออกตรงๆ23กัน
23ก็ตรงๆ79ก็ตรงๆ สุดยอดที่ดีพี่น้อง FC มีคนถึงนำน้าจอยบ่คลิปแรกเด้อค่ะ คลิปโค้งสุดท้ายมันหยังหึของน้องแท่นมัน89บ่
แม่ค่ะ
แล้วของ
แล้วก็6 603
ไอ้เลขธูปก็บ่เข้าเนาะอันที่ว่าคนที่เพิ่นมาจุดน่ะเนาะแต่ว่าเขาจุดคนละคนเนาะนี่เนาะ
แม่น แม่นค่ะ แม่นจุดคนละคน
คนนี้จุดเขาแต่ว่าคนที่สองจุดบ่เขาเลขธูปวัดป่าป้าสุดยอดอีหลีป้าน่ะจอยผีแม่คือคักแท้หมู่ของแฟนเจ้านี่แม่
เอ้า ยังว่าเอ้า
479ผีมาบอก
อ้าย อัน
เลขธูป2 2 3 4ออกบนออกล่าง มาทั้งบนทั้งล่างตรงๆเลยพี่น้อง เจ้าถือบ่
บ่ค่ายากนำงัวกับลูกน้อยเราใส่กัน
ข้อยได้ยินเจ้าว่าอันเลขอันมันออกลาวแล้ว
แม่มันออกลาวแล้ว
เลขผีบอกอันมันออกลาวแล้วมันสิออกไทยบ่ว่าซั่นได้ยินเจ้าว่า
แม่น อืม ก็เลยว่ามันยังเหลือตัวเดียวที่สิเหลืออยู่ตัวเดียวเจ็ดเก้านี่ล่ะมันบ่ทันได้ออก
บ่รู้ว่า FC ถูกบ่เนาะป้าเลขธูปก็มาตรงๆเลยเนาะสิจุดอีกบ่ล่ะ
แล้ว
อันคนนี้เพิ่นเคยมาจุดบ่น่ะจอย
อันคนที่เคยเพิ่นฝันว่าได้เลข51ถูกเลข51อ่ะ บัดนี้เพิ่นเลยมาจุดได้234นี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็สิมาหาอันอ้ายเพิ่นอีก
บ่
แม่น
อันว่าหันเพิ่นจุดต่องวดเด้อเด้นี่
แม่นจุดต้องวดเพิ่นก็สิมาจุดต้องวดอีก
บ่เฮาก็ว่าเลขบ่งามเนาะเลขเรียงเด้เลข
เออเลขบ่งามยังว่าเลขขี้ลายขี้ลายยังว่า
จอย เลขธูปได้มาบ่ได้มาอยู่บ่งามเด้เลขเรียงว่าซั่นเลขเรียงเลขหยัง2 3 4โอ้ยโอ้ยผู้ใดสิไปคาดคิดเนาะบัดนี้ผีบอกเลข479กันแม่ออก79
เบิ่งแหน่47ก็ออกลาว49ก็ออกลาวเหลือตัวเดียวโคโลอยู่หั่นยัง
เหลือ 79ออกไทยเนาะ
แม่นเหลือ79ออกไทย
บ่รู้ว่า FC โชคดีบ่ผู้ใดโชคดีก็มาซอยค้ากับเขาหน้าจอยเนี่ยเด้อพี่น้อง เขาทั้งบนทั้งล่างหน้าจอยก็บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
เนาะตั้งแต่ต้องวดพุ่น
ตั้งแต่ต่องวดเลย
สุดยอดอีหลีเนาะป๊าดเพิ่นสิบ่ว่าติผีบอกแล้วก็บ่เอา
<laughs>
บ่มีเงินซื้อของไปใส่บาตรเด้นี่เนาะ อืม แล้ว
ใกล้สิฮอดมื้อเดือนใกล้สิฮอดเดือนเลาตายแล้วเดือนกุมภานี่ล่ะ
ว่า
เลาตายวันพอดีกับว่ามันวาเลนไทน์เลยตายวันที่14
อืมตายช่วง มันยังหนาวอยู่เดะช่วงนั้นเนาะ
แม่นยังหนาวเลาตายใส่วาเลนไทน์เลยยังว่า
ที่ว่าเลาตกหม้อน้ำอ้วนน่ะเนาะ
แม่น ก็ตกบ่โดนนี่แต่ว่าเราของตาย
อืม โอ๊ยคนมันบ่ได้นอนแหมไอ้น้ำยามันซึมเข้าอันนี้เนาะ
เออน่ะบัดนี้ตอนไปเผาเพิ่นเนาะน้ำยานี่ซึมออกเบิดเลยเป็นขาวเบิด
อื
สีน้ำยาออกเบิดเทิง
ม
ออกเทิงหูออกเทิงน้ำตาน้ำอิหยังออกเบิดเลย
แสดงว่ามันเข้าในปากเดะนี่
มันเข้าในปอดเบิดแล้ว
อืม
คือ
แล้วตอนเพิ่นมาบอกเลขเจ้า479นี่เพิ่นมาสภาพใดน้าจอย
เพิ่นโผล่ขึ้นมาจากเทิงอ่างเลยเทิง
อื
เลาเกาะปากอ่างจั่งซี้ล่ะ
ม บ่เลาว่าจั่งใด
อัน เลาเลยว่าอ้ายข้อยทุกข์ข้อยยากคักหลายบอกเลขข้อยแหน่
เออได้ยินว่า
มึงไปซื้อเอาเด้อ479เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมเว้าปานคักปานนั้นก็บ่ซื้อเนาะได้ยินโตเว้าอยู่แต่เลขออกมาใหม่ๆแต่ต่องวดน่ะจอย อืม
ก็เลยว่าโอ้มันออกเลขลาวมันสิไปออกเลขไทยบ่
อ๋อคิดแต่จั่งซั้นแม่นบ่
แม่น
เหลือ79บ่รู้ว่า FC โชคดีนำบ่เนาะแล้วแม่กงได้ซื้อบ่แม่อัน
บ่ บ่ได้ซื้อ
แม่กงก็บ่ได้ซื้อบ่ค่ะ
บ่ได้ซื้อ
อุ๊ย อย่าว่าแต่แม่กงเขานนทิยาก็บ่ได้ซื้อ
ซื้อแต่7337นั่น
อืมเลขธูปนี่แหมแม่กง
<laughs> เลขธูปจริง
เลขธูปก็เข้า23น้าจอยว่าเลขบ่งามเด้อเลขธูป234พะนะ ตัดให้23 24 34มา23ล่างตรงๆ เลขผีมาบอก479ก็ตัดให้47 49 79ก็มา79ตรงๆพี่น้อง เพิ่นสิมาบอกเราอีกบ่ล่ะ
จักแล้วแต่อารมณ์เลา
ทั้งคนทั้งผีเพิ่นสิบอกบ่ล่ะเพิ่นสิบ่ว่า
แล้วแต่อารมณ์เพิ่น
ให้แล้วก็บ่เอา
เพราะว่า เพราะว่างวดนั้นแม่นบ่
เพราะว่าไอ้จอยว่าให้มาบอกเลขข้อยแหน่ข้อยยังทุกข์ยังยากเลาบอกแล้วมันบ่เอาแหม
อืม
อืม
แล้วข้อยบ่มีเงินซื้อนมให้อั่นข้อยบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกเจ้าเดะนี่ อันเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงบักน้อยๆนี่ตั้งแต่อยู่ในท้องแหม
อืมเป็นหมู่ของแฟนเนาะ
แม่น เพิ่นก็ซื้อนมซื้อหยังมาให้กินตลอดแหมอ้ายอันนี้แหมก่อน
อืม
เลาสิตายแหม
แต่เลาตายมานี่บ่ค่อยฝันเห็นพอปานใดบ่แม่นบ่
บ่บัดนี้ก็เลยมื้อนั้นก็เลยจ่มโอ๊ยทุกข์ยากปากหมองคักยามมื้อคืน มาบอกเลขข้อยแหน่นะว่าอ้าย ข้อยอยากถูกเลขนี่เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
บัดนี้ ยามมื้อคืนมาฝันประมาณตี 1ตี 2นี่ล่ะฝันว่าเลาขึ้นมาจากหม้อแหมเลาโผล่ขึ้นมาจากหม้อเพราะหม้อก็บักสูงเนาะเลาก็มา
พอเลาตายอยู่หม้ออ้วนเนาะหม้อย่อมอ้วนเนาะ
บัดนี้เลาก็มาเกาะปากหม้อเลยว่า
อืม
479เด้อนางเลาว่าจั่งซี้
อืม <chuckles> มันก็ว่าข้อยทุกข์ยากมาบอกเลขข้อยแหน่นะก็เว้าอยู่เดะมัน 479
แต่ว่าได้ยินมันเว้าอยู่มันว่าสิซื้อเลข7997มื้อใดมันก็ว่า
ว่า 49กับ4อันนั้นมันออกลาวแล้วน้าจอยว่า
ได้ยินมันเว้าอยู่ว่าสิซื้อ
ไปนำงัวโพดติเลยลืมซื้อ
เออ ไปนำงัวโพด <laughs> แม่น
ทั้งหวานออกลาวแล้วเนาะบัด 79บัดบ่ทันออกบัดบ่ซื้อ
ก็ยังว่าเลขอิหยังมาขี้ร้ายแต่2 3 4พะนะ
เนาะเลขผีบ้าออกเรียง <chuckles> เลขอัน ข้างล่างแหมออก23
เฮ้ยออกตรงๆยังวะก็เลยว่าเอ้ยเขาเจ้าออกเลขอยู่ได้วะเขา
ออกบ่ทันโดนดิ32 23นี่ออกบ่ทันโดน
บ่แม่นคุ้มน้องเขาเจ้าฮี้อยู่บ่
เพิ่นก็สิถือกันล่ะมันมีคนถืออยู่ สิถือหลายอยู่
เฮ้ยเพิ่นอึ้งว่าแม่นเราสิซื้อหลายเจ้ะ แม่นบ่
เพิ่นให้เพิ่นให้
เพิ่นให้เลขสามตัวบ่แม่น
94เด้64เด้964
บ่แม่นเลขสามตัวไหม
ฮะ
เห็นเราว่าเว้าว่าเลขสามตัวเราว่า973อยู่หยังสักอย่างนี่ล่ะ
อืม ก็บ่รู้เพราะว่าเลาให้ อยู่ในคลิปมันเป็น64ไหมมัน564คือหยังนี่ล่ะจำบ่ได้
บัดนี้ก็เลยอ๋อคุ้มหนองเฮบ่แม่นเขาเจ้าถือคักอยู่บ่คุ้มหนองเลยว่าจั่งซี้มื้อเช้าเขาเจ้าก็บ่ขายเนาะ79เนาะเช้านี้เนาะ
เอาเลข79เพิ่นบ่ขายติ
เลขมีเก้าติดเก้าบ่ขายยังว่า
แต่ว่า23บ่อั้นเด้อเนาะ
2 โอ๊ย 23เขาก็บ่คิดว่าสิออกเนาะ <laughs>
79 78 เนาะออกบ่งามให้โอ๊ยจอยไปจุดธูปบอกเพิ่นแหน่เด้อจอยเพิ่นมาบอกอีกแหน่ บ่ได้ซื้อจักบาท
ว่าซื้อจักว่า
ซื้อแต่เลขอันต้นไม้ เลขต้นไม้ก็ มี 3มี7แต่ว่าไปออกแยกกัน
แต่ว่า ยามเรามาบอกนี่คิวๆเดะ ยามใดยามนั้นเรามาบอกนี่คิวอีหลียังว่า
เนาะ
ก็เลยว่าโดนๆเรามาเที่ยหนึ่งเดะปีหนึ่งมาอยู่2-3เที่ยเนี่ย
มาตองงวดเด้อค่อยเนาะจอยจุดธูปบอกเรามาตองงวดแหน่เด้อจอย
อือ ว้ายซุมอยู่เทิงซนน่ะสยองแท้เลิก2 ทุ่ม <laughs>
แสดงว่าบ่ทันไปเกิดเนาะ
บ่
3บ่แม่น3ปีแล้วติแต่เราเฮ็ดอ้วนใหม่ๆพุ่นเอ้ยแต่เราเฮ็ดคลิปใหม่ๆพุ่น
แม่น แม่นเพราะว่าเลาญ้อนเลา
แต่ปีถ้าจำบ่ผิดแต่ปี64แม่นบ่
แม่น
ที่เลาตายน่ะ
เลาก็เรียกบ่บักอันนี้เกิด บักสิอันนี้สิเกิดปี65
บ่
มันสิประมาณปี65นี่ล่ะ
ปี65ติ
อืม
ตายได้3ปีแล้ว
เพราะว่าเลา
บ่ตอนไปงานศพลูกผู้นี้ยังน้อยๆแม่นบ่
แม่นก็เลยบ่ได้เอาพาไปเอาไว้นำยาย
ที่ว่าไปไอ้พากันไปซอยงานศพ
บัดนี้
ลูกน้อยๆอยู่
ซอยงานศพมาก็ได้เลขนำเลามาก็ถูกอีกอยู่เดะ เลาไปบอกหมู่เลาถูกเลขสามตัวพู้นเดะหมู่สมัยเรียน
พี่น้อง FC ไปย้อนหลังเบิ่งเด้อค่ะคลิปแรกน้าจอยเพิ่นเว้าคือคนเว้าเล่นนี่
<laughs>
ว่า <laughs> อ้ายข่อยยังทุกข์ยังยากมาบอกเลขข่อยแหน่แล้วว่าเอาไปเลย479ผีมาบอกเลขผีเพื่อนของเราของผัวของแฟนเรานะคะที่ตายอยู่ หมอย่อมอวนเนาะ
แม่น
อยู่โรงงานอวนนะคะ มาบอก479ตั้งแต่ต่องวดเป็นคลิปแรกเขาทั้งบนทั้งล่างนนทิยาก็จำได้อยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
ภาวนาให้เล่ามาอีกซะนะ
จุดธูปบอกเล่าให้เล่ามาอีกแน่ FC ก็บ่รู้ว่าโชคดีบ่ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับน้าจอยซอยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟก็โทรมาเด้อค่ะ
ค่ะ
0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ขอบคุณน้าจอยหลายๆที่หาแนวทางมาฝากนะคะซื้อบ่ซื้อก็หามาให้อยู่เบิดปีเบิดชาติ
ค่ะ
ทางเส้นนี้เป็นโศกย้อนนนทิยาเที่ยวเด้อพี่น้อง มีแต่หลุมตะบอย้อนเที่ยวมาหาน้าจอยนะคะให้ FC โชคดีกันน้าจอยเดี๋ยวเพิ่นสิจุดธูปบอกผีมาบอกอีก
ค่ะ
ที่ว่าน้าจอยเพิ่นดีอยู่ว่า บอกถือบ่ถือเพิ่นก็บ่ด่า พ่อแม่น้องระดาด่าฮอดผีเด้อ
บ่
น้าจอยนี่เซย
บ่เคยด่าเขาเจ้าจักเที่ย
เนาะเพิ่นก็คือเฮาแหละเนาะ
แม่น
ผีก็สิคือเฮานี่เนาะแม่กงเนาะ
ผีบัดนี้เราไปด่าเขาก็สิเสียใจคือกันแม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ ผีสิคือเฮาเด้เนาะก็สิรู้แน่บ่รู้แน่ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะเพิ่นก็สิบ่รู้คือกันนะว่าออกตัวใดเนาะหังบอกมันหังออก หางเที่ยก็ออกหางเที่ยก็บ่ออก
ก็เลยว่านม ก็คาดกันเนาะอันต่องวดเนาะเพราะว่าญ้อนหยังว่าก็เลยว่าอุ๊ยนมก็สิหมดแล้วบัดนี้เลยจ่มเลยใจร้าย
เอาลูกเจ้าน้อยๆนี่หันเซานมติ
บ่
แม่บัก จักขวบแล้วนะจอยฮะ
3
พี่น้องอาจารย์แทนบอกเลขบ่ถูกภาคหลังนี่บ่ถูกมีแต่เลขน้าจอยเขา
โอ้ย
บ่ได้กินฮอดนมบัดนี้แม
โอ้ย่ โอ้ย
คนอยู่ไฮ่อยู่นาคือคนป่าแท้นาก็ม่อมแม่มพี่น้อง
โอ้ย
น้าจอยบอกว่าม่อมแม่มก็ยาที่ว่าแข็งแรงบ่เป็นหยังจักเที่ยบ่ได้ไปหาหมอยาก ผู้ใดโชคดีก็มาซอยค่ากับข้าวเพิ่นเด้อพี่น้องนะคะ
เลี้ยงแต่งัว
เดี๋ยวน้าจอยเพิ่นสิจุดธูปบอก เพื่อนแฟนเพิ่นที่ตายที่มาบอก479นะคะแล้วก็มาติดตามนำกันถ้าเพิ่นฝันแล้วเดี๋ยวนนทิยาจะแล่นลอยมาตั้งกล้องคือเก่า <laughs> เจ้าเป็นจังได
โอ้ย
โอ้ย
อาจารย์
โอ้ยพะนะ
เลขบ่ถูกโอ้ยโอ้ยบอกให้หยัง89น่ะคือบ่บอกอัน8คือบ่บอก79หึอาจารย์
แล้วว่าแปด
บอก89มันออก79แม่อาจารย์เลขออกมามีแต่โอ้ยโอ้ยแท้
โอ้ยปิดแต้มเดียวโอ้ย
หยอกอาจารย์แทนบ่ได้ฮอดค่านมเห็นบ่อาจารย์ อาจารย์ก็บ่ทันเซานม
เอา ขอนำพ่อวีเอาเนาะ
เพิ่นชื่อว่าวีบ่
แม่น
ที่ตายนี่นะ
แม่น
เฮ้ยเนาะ แสดงว่าบ่ทันไปเกิดเนาะ
แม่น
ยังเกาะไอ้ หมอย่อมอ้วนอยู่เนาะ
ห่าลางเที่ยเพิ่นก็เกาะอยู่หม้อยอมอ้วนห่าลางเที่ยเพิ่นก็อยู่
ได้ยินข่าวว่าหลอกคนบ่
ตารางบ่เพิ่นบ่ได้หลอกไผเลย เพิ่นบ่หลอกคนเลย
ดีแล้วเนาะ
เพราะเพิ่นก็เป็นคนบ่สนใจคนอยู่แล้ว
เอ้าตอนตายเพิ่นบ่ได้เอาพระไปสวดเอิ้นวิญญาณบ่
เอาไปเก้าองค์พู้นเดะ
เอ้าเพิ่นคืออยู่หั้นคือเก่า
บ่รู้แต่ว่าตอนว่าฝันก็เพิ่นก็อยู่หั้นเพิ่น ฝันว่าบ่ได้ปีนขึ้นเทิงโซนแหมปีนขึ้นเทิงโซนหม้อมันสิสูงๆแม่นบ่มันสิมีโซนสูงๆแม่นบ่เทิงๆเจ้าเห็นว่าหม้องซัก
อืม เออเห็น
ปีนขึ้นไปเทิงๆนั่นล่ะ บัดนี้หม้อ
มันอยู่บนเนาะ
มันก็สิอยู่เทิงๆเรียงกันแม่นบ่
เออแม่นหมอยอมบนอยู่เทิงซัมพ่อเลขมันออกบนเนาะ
อืม ก็เลยว่าโอ้ยออกลาวแล้วมันสิมาออกไทยอีกบ่น้อบ่น้อ
อาจารย์หาหยังเนาะหิวนมเด้อโอ้โทรศัพท์
หาโทรศัพท์
<laughs>
ก็เลยโอ้คิดยาก
อาจารย์แทน บอกเอาแม่นๆเด้อบอกให้หยัง89มันออก79อาจารย์
โอ้ย
พ่ออัน พ่อหยังก่อน
ฮะ
พ่อวีติเพิ่นตายน่ะเพิ่นมาบอก79อาจารย์แทน
อืม
<laughs> พ่อฮักเด้เนาะเพิ่นเอิ้นพ่อหยังพ่อฮักเด้เนาะ
นำ
แท่นบอก89